ครับมาดู รีวิวกล้อง night นะครับ นี่ จากระยะนี้ก็มาใน เข้าไปในโกดังหน่อยครับมืดๆเลยครับ อันนี้แสงไฟฉายมันสว่างนะครับไฟฉายจากกล้อง อ่าแล้วก็มือถือมันโฟกัสไปโฟกัสมานะครับ อ่า โบกมือเลยครับโบกมือเลยครับ อ่านี่ครับ อ่าในโกดังก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ เพราะว่าเป็นลมอยู่ครับหน้าโกดังถึงหน้าประตูบ้านนี่ครับ ประมาณยี่สิบห้าเมตรมันติดรั้วในโกดัง อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าจะให้แรงกว่านี้ก็ต้องเพิ่มกำลังไฟฉายนะครับ อันนี้ แสงมันหน้าจอนะครับมันสะท้อนจากมือถือนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นคนชัดเจน ยี่สิบห้าเมตรได้สบายสบายครับยี่สิบห้าเมตร อ่านี่ต้นไม้ต้นกล้วยนะครับ อ่าเนี่ย ประมาณนี้นะครับหาที่โล่งๆนะครับเพราะว่ามัน แสงอินฟราเรดมันจะจ้าหน่อยนะครับอ่า อ่านี่มือถือโฟกัสนะครับ อันนี้มืด อ่าอันนี้มองผ่านกล้องจะเห็นชัดเลยครับ อ่านี่โฟกัสอยู่ โอเคนะครับสวัสดีครับ